อีกเพลงหนึ่งแล้วกันนะฮะเป็นเพลงที่น่ารักมากๆจริงกับเพลงซ้ำๆคำนี้นะฮะ
อ่า ซ้ำๆคำนี้มันยังไงฮะ
ใช่ครับซ้ำๆคำนี้เนี่ยเป็นเพลงที่ พูดถึงว่า เรารู้สึกว่าทำไมบางทีคนเรามันต้องบอกรักคนที่รักกันทำไมต้องบอกรักกันบ่อยๆไม่เราไม่เห็นเข้าใจอะไรเงี้ย
อ่า
ทำไมถึงแบบโหหวานซึ้งอะไรขนาดนั้นแต่ว่า
อ่าอ่าอ่า
พอวันหนึ่งมาเจอกับตัวฮะก็เลยเฮ้ยรู้แล้วแหละทำไมถึงเขาถึงบอกอยากจะบอกรักคนที่เรารักเนี่ยเยอะๆซ้ำๆ
อ่า
เราก็เลยอยากว่า เหมือนเราเจอตัวเองเราก็เลยอยากจะพูดกับคนที่เรารักซ้ำๆไปเลยว่าเรารักอะไรเงี้ยน่ารักเหมือนกันครับเพลงนี้ฮะ
อ่านะฮะเอาไปฟังความหมายของเพลงนี้กันซ้ำๆคำนี้ครับ
ครับ
Baby คนรักกัน พูดว่ารักบ่อยๆไม่เบื่อหรือไง แปลกดีนะจังคนที่ฟัง และพูดไป ดูจะซึ้งเสียมากมาย ถ้ารักใคร บอกตัวเองว่าจะไม่เยอะวุ่นวาย แค่กุมมือและสบสายตา ก็มากพอ มากพอแล้วจะเข้าใจ จนวันที่พบเธอ ใจจึงได้พบคำตอบทำไมคนมากมายถึงชอบ ได้ยินและเอ่ยถ้อยคำนั้น รัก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 คำเล็กๆที่ฉันยิ่งใหญ่เก็บคำคำนี้ไว้เพื่อเธอคนเดียวเข้าใจวันนี้ว่ามันดีเพียงใด รัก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 ได้ยินไหม ตราบใดที่เธอไม่เบื่อฟังฉันยังไม่เบื่อพูดไป ซ้ำๆคำนี้ว่ารัก
อ่านะฮะมาทายกันดิว่าในเพลงนี้จะมีคำว่ารักกี่คำ
จริงๆจริงๆมีผมไม่เคยนับนะฮะแต่ว่าเคย
<laughs> ได้นับไหมเคยนับไหม <laughs>
มีรายการหนึ่งเขาไปถามเป็นคำถามเลย
โอ้โห
ว่าแบบว่าเพลงนี้มีรักแล้วแฟนคลับก็ตอบได้ด้วย
จริงอ่ะ
นั่งนับกันเลยทีเดียวครับสุดยอดมากจริงครับน่ารักมาก
โอ้ ฝากเพลงนี้ไว้ด้วยนะอีกหนึ่งเพลงนะฮะอ่ะมีอีกป่ะมีอีกป่ะเฮ้ยมีเหลืออีกนี่
ครับผมฮะ ฮะ มีฮะ
มา
มีฮะตอนนี้ก็จริงๆตอนนี้เหลืออีก2เพลงนะฮะ
เหลืออีกสองเพลงนะ
นะครับมีเพลงคนเลิกกันไม่ทำแบบนี้ฮะเพลงนี้ถือว่าเป็นเพลงที่ค่อนข้างจะความหมายเขาเรียกว่า
อ่า
dark สุดละในอัลบั้มนะฮะเนื้อหาก็ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าเหมือนเราเลิกกันแล้วอ่ะเขาบอกเลิกเราแล้วแต่ว่าทำไมเขายังต้องมาอยู่กับเรามาทำดีกับเรามาอยู่ใกล้เราให้เราหวั่นไหวให้เรายิ่งรู้สึกแย่อะไรเงี้ยก็เหมือนกับว่าคนเลิกกันแล้วเขาไม่ทำแบบนี้กันหรอก
อ่า อ่ะ อ่า อ่านะฮะใครมีความรู้สึกแบบนี้อยู่นะฮะ
ฮะ
เราไปฟังเพลงนี้นะฮะนิดหนึ่งนะฮะคนเลิกกันไม่ทำแบบนี้
ครับ
เธอไปจากฉันฉันก็กลายเป็นคนแพ้แต่ไม่ต้องการให้เธอแคร์กันมากไปเมื่อทิ้งกันความเสียใจ คิดว่าไม่นานก็คงหายดี เมื่อในวันนี้เธอเลือกจะอยู่กับเขาก็อยากให้เราเป็นเพื่อนกันได้สักที อย่ารู้สึก ไม่ดีอย่างนี้ไปตลอดทุกทีที่เจอ เธอก็เข้ามากอดขอโทษฉันจะขอโทษอย่างนั้นอีกนานไหม คนเลิกกันแล้วเขาไม่ทำฉันนี้เลิกกันแล้วเขาต้องลืมกันไปเลิกกันแล้วก็ไม่ต้องเสียดายช่วงเวลาที่มันผ่านมา เลิกกันแล้วฉันไม่เป็นอะไรถ้าอ่อนไหว ก็แค่มีน้ำตาอย่าให้เขาต้องมีเรื่องค้างคาอย่าสงสารจนเขาต้องสงสัยเรื่องฉันและเธอ ไม่มีเธอแล้วฉันก็ควรอยู่อย่างไร
อ่ะ ดูเศร้าไปนะเพลงนี้นะ
ฮะ เพลงนี้เศร้าครับ
นะ เออเศร้ามากๆเลยคนเลิกกันไม่ทำแบบนี้นะครับก็ใครที่มีความรู้สึกแบบนี้ก็ไปฟังเพลงพี่
ใช่ฮะ ใช่ครับ
Kangsom ไปเองนะ
ใช่ครับ
แต่พี่ไม่ขอฟังนะพี่ไม่อยากมีความรู้สึกแบบนี้
โอ้โห โอ้โห
<laughs> พี่ฟังเพลงรักเธอ24ชั่วโมงดีกว่าตอนนี้
โอ้โห in love นะครับ
เอ
เออนะฮะ in love ฮะ
อนะ อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งเพลงฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปเอาเพลงนั้นไว้ทิ้งท้าย
ครับ ได้ครับ
นะฮะเราไปเอาเพลงนั้นไว้ทิ้งท้ายแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราคงต้องมาประกาศกันแล้วล่ะนะฮะอ่ะเดี๋ยวใครยังไม่ได้ส่งมานะฮะใครยังไม่ให้ส่งมาเราให้เวลาอีกประมาณ1นาทีสุดท้าย
ครับ ในที่สุดท้ายครับในที่สุดท้าย
1 นาทีสุดท้ายส่งมานะฮะรหัสดาวน์โหลดเพลงของพี่ Kangsom นะฮะรหัสอะไรนะครับระหว่างข้อ
ครับ ฮะ
A ดอกจัน1 2 3 4 4 4 4และข้อ B ดอกจัน1 2 3 5 5 5 5ส่งมาทาง4242838นะครับในระหว่างนี้เราจะให้ Kangsom นะฮะได้ฝากผลงานของตัวเองนะฮะในอัลบั้มเดี่ยวล่าสุดและหลังจากนี้เราจะมาประกาศผลจ้ามา
ฮะ ครับก็นะฮะขอฝากอัลบั้มนะครับ Kangsom 24/7 ด้วยเพราะอัลบั้มนี้เนี่ยผมตั้งใจทำมากมีส่วนร่วมเยอะมากๆจริงๆนะฮะก็ขอให้ ทุกคนที่ซื้อไปฟังนะฮะอุดหนุนกันไปฟังเนี่ยมีแต่ความสุขนะครับคือฟังเพลงแล้วก็ได้รับทั้งความสุขทั้งรอยยิ้มด้วยนะฮะแล้วก็ยังไงขอฝากด้วยละกันกับอัลบั้มนี้ตั้งใจทำมากๆครับผม
ครับผม ครับผมนะฮะแล้วก็ฝากช่องทางการติดต่อกับ
ฮะ
Kangsom ด้วยสิ
ครับผมครับก็สำหรับใครที่อยากเข้าไปเช็คตารางงานนะครับเข้าไปได้นะครับที่
นะครับ ครับผม
www.gmember.com นะครับรวมไปถึง
ครับ
Twitter ของ Gmember เนี่ยก็ตามได้เลยเพราะว่าเขาจะอัปเดต ผลงานของศิลปินนะครับทั้งค่ายเลยนะฮะรวมไปถึง
อืม
Twitter ส่วนตัวของผมนะครับใครอยากเข้ามาทักทายก็follow
ครับ
กันมาได้นะครับที่ @kangsowm ครับผม
นะฮะมีน้องคนหนึ่งนะฮะส่งมาจากประเทศลาวเลยนะเป็นแฟนคลับนะฮะเขาบอกว่าอยากให้กำลังใจพี่แกงนะฮะสู้ๆกับทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิต
ครับผม ครับผม
ยิ้มเยอะๆนะ
จ้า
ฮะรอยยิ้มของพี่ทำให้โลกของเราสดใสจริงๆจะติดตามผลงานของพี่แกงทุกอย่างและตลอดไปค่ะยอมรับว่าพี่เป็นคนที่มีความสามารถทางด้านดนตรีจริงๆนะจากน้องติงนะฮะแฟนคลับจากประเทศลาวนะฮะ
ฮ่าขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณจริงๆจ้ะ
นอกจากนี้ยังมีแฟนคลับจากเชียงใหม่ลำปางอุบลอุดรโอ้โหเยอะแยะไปหมดแต่ว่าตอนนี้แบบว่าขอบคุณทุก SMS ทุกข้อความที่ส่งมาให้กำลังใจแกงส้มด้วยนะฮะแต่ว่าตอนนี้แบบพูดไม่หมดจริงๆถ้ามีสัก
ครับผมฮะ ครับ จ้ะ
4-5 ชั่วโมงนี่คงจะพูดหมดนะฮะ <laughs> แต่นี้เราต้องแบบสรุปกันนิดนึงอ่ะเดี๋ยวตอนนี้มาตัดสินกันดีกว่าแกงส้มนะฮะตอนนี้แหละเรามีแบบว่าน้องๆส่งเข้ามา
ใช่ฮะ ครับ
เอางี้อ่ะเฉลยกันดีกว่าเฉลยก่อนว่ารหัสดาวน์โหลดเพลงของแกงส้มในอัลบั้มเดี่ยวชุดล่าสุดนี้คือรหัสอะไร
ใช่ ดอกจัน1 2 3 4 4 4 4แล้วกดโทรออกครับผม
และข้อที่ตอบถูกก็คือข้อ A
ถูกต้องครับ
นะฮะใครที่ตอบข้อ A มาตอนนี้เนี่ยมีแบบว่า200กว่าข้อความอะไรอย่างนี้เลยนะฮะแต่ว่าจะมีอยู่เพียงข้อ
ครับ ลุ้นต้องลุ้นกัน คนเดียว
คนเดียวเท่านั้นที่ได้รางวัลจากแกงส้มไป
ครับ ฮะ
และนะฮะ เราจะให้แกงส้มเนี่ยบอกหมายเลขที่แกงส้มชอบนะเป็นตัวเลขมาแล้วคนที่ตอบเข้ามาเป็นลำดับที่เป็นตัวเลขที่แกงส้มชอบจะเป็นคนที่ได้รางวัลไป
ฮะ ครับ ครับ
แกงส้มชอบหมายเลขอะไร
ผมอย่างที่บอกนะครับ ดอกจัน1 3 4 4 4 4นะครับเพราะฉะนั้นเลขที่ผมชอบคือเลข4งั้นผมขอเลือกคนที่
ครับ
ส่งเข้ามาเป็นคนที่44แล้วกันครับ
44นะเอาแบบรหัสดาวน์โหลดเลยอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ครับ ใช่ฮะใช่ครับ
<laughs> นะอ่ะและเดี๋ยวเราจะมาดูนะฮะว่าใครที่ส่งมาเป็นอันดับที่44นะฮะและคนที่โชคดีนะครับได้แก่ คนที่อยู่สระบุรี
โอ้โห
คนที่อยู่สระบุรีนะฮะหมายเลขโทรศัพท์4ตัวหลังก็คือ8921นั่นคือน้องฟ้าจากจังหวัดสระบุรี
เย้ ยินดีด้วยนะครับ
นะฮะก็ได้รางวัลนะครับเป็นนาฬิกาติดผนังนะฮะจากพี่แกงส้มแล้วก็มี
ครับ
ลายเซ็นด้วยนะครับก็
ฮะ
ขอบคุณนะฮะหลาย SMS ที่ส่งมาก็แล้วกันนะครับแล้วก็แสดงความยินดีกับน้องฟ้าด้วยเดี๋ยวทางทีมงานจะติดต่อกลับไปนะจ๊ะ
ครับผมฮะ จ้า
นะครับอ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะฮะขอบคุณแกงส้มมากๆที่ให้เกียรติมาเปิดอัลบั้มกับเราที่นี่นะฮะแล้วก็มาหาน้องๆมาคุยกับแฟนคลับของเรานะครับแล้วก็เดี๋ยวอัลบั้มหน้าอะไรอย่างเงี้ยเราค่อยแวะเวียนกันมาใหม่นะจ๊ะ
ครับครับผม ครับ ครับผมฮะ ได้เลยครับขอบคุณมากๆครับผม
นะครับแล้วก็ เดี๋ยวตอนนี้คงต้องให้ทิ้งท้ายกับอีกหนึ่งเพลงที่แกงส้มอยากจะแนะนำกันหรือเพลงไหนที่เรายังไม่ได้แนะนำ
ครับผม ฮะเพลงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเพลงที่ได้รับเกียรตินะครับจากพี่ฟองเบียร์นะฮะเป็นคนแต่งเพลงนี้ขึ้นมาให้ฮะก็
ครับผม ครับผม
เป็นเพลงที่มีความหมายอยากจะขอบคุณนะครับทุกๆคนที่อยู่เคียงข้างผมมาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่า
ครับผม
แฟนคลับทุกๆคนนะครับเพราะว่าต้องบอกเลยถ้าไม่มีทุกคนในวันนี้นะครับก็คือผมคงมาถึงจุดนี้ไม่ได้นะฮะขอบคุณทุกคนจริงๆกับเพลงรักแท้ในใจเธอนะครับทุกๆคำนะครับมีความทุกคำในทุกเนื้อเพลงทุกคำเนี่ยคือมีความหมายกับผมมากจริงๆนะครับก็อยากให้ทุกคนฟังเพลงนี้นะครับแทนคำขอบคุณของผมครับผม
ครับ และเดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายกับเพลงรักแท้ในใจเธอนะฮะเสาร์หน้าอย่าลืมด้วยเจอกับน้องพันธ์วรการกันได
ครับ พี่พันธ์ครับผม
้ พี่พันธ์จะมาเจอกับแฟนๆในรายการเสาร์สเปเชียลของเราใครที่เป็นแฟนคลับพี่พันธ์ก็ติดตามในวันเสาร์หน้ากันละกันแต่ว่าวันนี้ขอบคุณแกงส้มด้วยนะฮะและทิ้งท้ายกับัเพลงนี้ครับรักแท้ในใจเธอ
ขอบคุณมากคร บ